สวัสดีครับนี่มาอยู่กับผมนะฮะต๊อบแจ๊บนะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะฮะวันนี้มารีวิวนะฮะรถเก๋งสวยๆทั้งสองคันนี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะสำหรับคนที่ใครที่อยากได้รถเก๋งเกียร์ธรรมดาเอาไว้ไปขับขี่แบบมันๆนะฮะอารมณ์ในการเข้าเกียร์นะฮะสองคันนี้คุ้มแน่นอนจัดให้เลยนะฮะแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่ามาอยู่กับเจ้าตัว Mitsubishi Mirage นะฮะทั้งสองคันนี้เลยนะฮะใครชอบสีขาวก็จัดไปหรือว่าจะเป็นสีดำดุดันคันนี้ใส่แม็กมาให้แล้วก็จัดไปได้เลยนะฮะแถมผ่อนเบาๆนะฮะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้กันก่อนเลยนี่สีขาวคันนี้นะฮะ Mitsubishi Mirage นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับเกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับผม นี่สวยๆตรงนี้เลยด้านหน้านะฮะไฟไฟเดิมนะฮะตัวนี้มี daylight มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้านี่ของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะฮะ เกียร์ธรรมดาใครบอกว่าขับไม่สนุก การันตีเลยขับมันแน่นอนนะครับคันนี้อ่าตัวนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับตัวนี้เป็นล้อกระทะเป็นล้อเดิมอยู่นะครับในส่วนของกระจกมองข้างตรงนี้เลยมีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้แถมเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะครับด้านในนะฮะนี่ ภายในสวยเลยนะฮะคันนี้นะครับ อ่านี่มีจอมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะในส่วนของด้านในนะฮะตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้านะครับจะเป็นเบาะผ้าของเดิมโรงงานในส่วนของคอนโซลนี่คอนโซลสวยเลยสีดำนะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับตัวนี้อ่าพวงมาลัยนะฮะเป็นแบบสามก้านนะครับมาพร้อมกับ multifunction นะฮะระบบควบคุมเครื่องเสียงนะฮะตัวนี้จะได้เป็นจอนะฮะเป็นจอ ดี วี ดี นะครับแอร์เป็นแบบแอร์อนาล็อกนี่ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับ อ่าตัวนี้เลขไมล์นะฮะเลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับผมนี่ ไมล์น้อยด้วยนะฮะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคันนี้สวยคุ้มสุดๆเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของด้านหลังนะฮะคันนี้นะครับ ด้านหลังเป็นยังไงมาดูเลยนะฮะ นี่ด้านหลังสวยนะครับนี่เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะฮะด้านหลังสวยเลยตัวเบาะนะฮะเบาะสามารถพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ นี่พับเรียบลงไปเลยนะฮะสามารถพับแยกได้นะฮะฟังก์ชันการใช้งานนี่คุ้มแน่นอนนะฮะถึงจะรถคันเล็กๆนะฮะแต่ฟังก์ชันการใช้งานนี่ เยอะแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Eco Car นะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะฮะสามสูบนะครับนี่เครื่องยนต์เบนซินสามสูบนะฮะคันนี้ นี่เครื่องยนต์สวยกิ๊บเลยนะฮะนี่หัวน็อตนี่ความเดิมของรถดูตรงไหนดูตรงนี้ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่มีรอยแกะขันเลยนะฮะฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานแน่นอนสติกเกอร์มอกมิซูมีให้นะฮะรอยเม็ดอาร์คฝากระโปรงมีให้แน่นอนนะครับคันนี้ของเดิมแท้แน่นอนนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์สภาพสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะฮะนี่ไม่มีรอยขันน็อตใดๆทั้งสิ้นนะฮะเครื่องยนต์ไม่เคยแกะแถมคันหน้ายังเป็นคันหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม ใครสนใจคันนี้นะฮะ ไม่ควรพลาดนะครับสีขาวด้วยตัวนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับผมปี สองพันสิบแปด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคันนี้เลย รอดูดันไม่เกรงใจใครนะฮะสีดำคันนี้นะฮะนี่ เหมือนเดิมเลยสวยๆนะฮะไฟนงไฟหน้ามี daylight มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้แต่คันนี้ตกแต่งมาด้วยในส่วนของล้อแม็กนะฮะตัวนี้ใส่แม็กมาให้แล้วนะฮะแม็กเพิ่งใส่มานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำการเก็บรายละเอียดของล้อนะฮะเดี๋ยวจัดการให้อีกทีหนึ่งนะครับผม มาดูด้านในกันดีกว่านะครับด้านในคันนี้นะฮะสีดำเป็นยังไงนะฮะ เช่นเดิมเลยภายในสวยนะฮะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะเบาะไม่มีขาดเลยนะครับนี่ ตัวนี้นะฮะเปลี่ยนจอมาให้แล้วนะครับตัวนี้ใส่จอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับอ่าอัลฟานี่จอแจ่มๆนะฮะต่อบลูทูธดู YouTube ต่อ Wi-Fi ได้หมดเลยนะฮะนี่เกียร์ธรรมดาเช่นกันนะครับแต่ตัวนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับผมอ่าพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เช่นกันนะครับ อ่าด้านหลังตรงนี้เหมือนเดิมเลยความสวยของรถทุกคันมีให้เห็นแน่นอนนะฮะนี่ ตัวนี้เป็น Mirage นะฮะแฮชแบ็กห้าประตูนะครับเพิ่งติดฟิล์มมานะเห็นแค่นี้เป็นคือเพิ่งติดฟิล์มมาใหม่นะครับนี่ด้านหลังเหมือนกันเลยเบาะสามารถพับแยกได้ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกันเลยนะครับ ท้ายสวยนะนี่หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับท้ายสวยเหมือนกันนะฮะคันนี้ อ่ารถไม่เดิมไม่สวยเราไม่ขายนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องของคันนี้นะฮะเป็นยังไงนะครับสภาพเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เหมือนกันนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะสีดำนะฮะ อ่านี่แบตแค่แบตก็แจ่มแล้วนะฮะสีฉูดฉาดแน่นอนแบตสีส้มโคตรแจ่ม อ่าเหมือนเดิมเลยนี่ความเดิมมีให้เห็นหัวน็อตฝากระโปรงตรงนี้นะครับไม่มีรอยแกะขันเลยนะฮะฝากระโปรงเดิมด้วยนะครับนี่สติกเกอร์มอก mitsubishi มอเตอร์มีให้นะฮะรอยไม่องไม่ละมีให้ครบเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่สภาพเครื่องยนต์สวยเหมือนกันนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะสามสูบเรียงนะครับเป็น Eco Car อีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่อยากแนะนำในการใช้งานนะครับเพราะว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะบอกเลยนะครับผมคุ้มแน่นอนนะฮะ ใครที่สนใจนะครับสำหรับ เจ้าสองคันนี้นะฮะ Mitsubishi Mirage นะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะฮะแต่คันนี้จะได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะขายในราคาเพียง สองแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าสนใจนะฮะทักมาเลยแค่บอกว่ามาจากช่องทาง YouTube หรือว่าดูรีวิวรถมานะฮะผมมีส่วนลดให้เต็มๆไปเลยอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผมจัดโปรโมชั่นให้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสบายๆเลยถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่ต้องเดินทางมานะครับเดี๋ยวผมมีบริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะฮะแล้วก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าฟรีถึงที่บ้านเช่นเดียวกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับในทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook รถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับแอดไลน์มาหาได้เลยตามเบอร์โทรเลยนะครับผมอ่าใครสนใจคันไหนบอกได้เลยนะครับสีขาวสีดำนะฮะติดต่อมาเลยอ่าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ